And Annchilee Scott Kemmis Thailand คือ accent อะมันไม่เท่าไหร่แต่ดูนะขนลุกจริงๆ เพราะว่านางใช้ศัพท์สละสลวย และมีนางมี power ในการพูดในการแบบ convince คนก็คือถ้าฉันเดินเข้าไปซื้อของแล้วอีนี่ขายของอะกูซื้อมา you จะไม่เฉลิมฉลองให้กับนางงามที่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ได้ทำผ่านทางทำศัลยกรรมค่ะอีดอกเข้าใจไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนหีสนแตดใดๆทั้งสิ้น <laughs> เอามงกุฎออกก่อนนะ อายสภาพด้วยสภาพ ก็คลิปวิดีโอที่แล้วนะครับ ที่ recap เรื่องนางงาม ความเห็นส่วนตัวนะ เอ็ดคิดว่าน้องแอนชิลีเป็นหนึ่งใน strongest candidate ของประเทศไทย ที่เคยส่งมาในรอบหลายสิบปี ความเห็นส่วนตัวกูนะ อีดอก เข้าใจปะติเพื่อก่อหรือว่าความเห็นที่แบบว่า โอเคอะเอ็ดก็โอเคเราเปิดใจเนาะเราอยู่ในสังคม ประชาธิปไตยเราเป็นมนุษย์ผู้เจริญแล้ว เราก็จะโอเคตอบกลับดีๆ แต่ถ้าแบบมากราดมากูบล็อกนะคะ ก็จะมีขึ้นมาหลายๆตัวแหละว่าแบบเราไปด้อยค่าคนอื่น คนนู้นคนนี้คือแบบ ไม่ได้พูดด้อยค่าใครเลยนะ และอยากคือเกลียดคำว่าด้อยค่าไปใช้ในบริบทอื่น อย่ามาใช้ในบริบทนางงาม เพราะว่าแบบ คำนี้มันเป็นคำที่พวกแอคลูปเขาคิดขึ้นมาหรือเปล่าแอคลูปแบบพวกแบบ ประสาทแดกอะ่ะอย่าใช้คำนี้พร่ำเพรื่อมาทำวิดีโอนะครับพอดีไปเจอ คลิปวิดีโอหนึ่งที่มียูทูบเบอร์นะ เดี๋ยวขอให้เครดิตเขาหน่อย ชื่อช่องว่า Top Universe Queen นะครับ เขาเอา Miss Universe Asia Pacific Best Speaker ซึ่ง of course น้อง Anne Anchilee Scott Kemmis Thailand ก็ติด 1 ใน 4 Best Speaker in Asia วันนี้เอจะพูดถึงก็มีน้องแอนจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็ Japan แล้วก็มี Miss India แล้วก็มี of course Miss Philippines also in there as well แอนชิลีของเรานะคะ เวลาไปสู้กับสายแข็งในประเทศกลุ่มเดียวกันเนี่ย จะฟาดได้หรือเปล่าจาก Miss Japan เลยนะครับ คือ Miss Japan เขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่อง สิทธิของผู้หญิงนะครับ ในประเทศอัฟกานิสถาน
That women are losing their rights. From the moment that women are Born, we are disadvantaged. But women deserve to be heard, deserve to have a voice in society. That is why I stand with them. I believe that women have the power to change the world, and the women in Afghanistan deserve the same rights that all the privileged women do. Thank you.
พูดดีนะครับ ตอบมีพลังนะ Miss Japan ยูรี่วาทานาเบะนะครับ เขาพูดเกี่ยวกับเรื่อง current state of women in Afghanistan นะครับว่าเราก็จะรู้กันอยู่นะว่าสิทธิหลาย ๆ สิ่งนะอย่างในประเทศบางประเทศก็ผู้หญิงก็ยังขับรถไม่ได้ ผู้หญิงออกไปทำงานนอกบ้านไม่ได้นะครับ นางก็และยิ่งตอนเนี้ยที่เหมือน ตาลิบันเนาะบุกเข้ามาปกครองประเทศอัฟกาอีกทีนึงเราก็ได้เห็นคลิปแล้วล่ะ อาจจะเป็นแฟนคลับคุณมิ้นไอโรมาโลนด้วยนะ นางก็เลยพูดว่าผู้หญิงอะ่ะเกิดมาก็โชคไม่ดีแล้ว คือแบบมี disadvantage หลาย ๆ เรื่องเนาะนางก็บอกว่าฉันมาตรงนี้เพื่อจะอยู่ I would stand for them สู้เพื่อเขาให้สิทธิของผู้หญิงอะ เท่ากับในประเทศที่ privilege ต่างๆ ในประเทศพวกนี้เขาน่าจะ refer ถึงประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกายุโรปอะไรเงี้ย เออ นางก็พูด ถามว่าพูดดีไหมพูดดี accent ดี แต่ว่าฟังมันก็ไม่ได้ touch ไม่ได้ทำให้เอ็ดขนลุกอะแต่ว่าพูดดีไหมพูดดี น้ำเสียงดีอะไรดี โอเคเลย แล้วก็คอนเทนต์ได้นะครับ คนต่อไป ครับของมิสฟิลิปปินส์ B.A. Tish
The height of the pandemic, I experienced a difficult time just as everybody else. But it didn't stop me from joining the Philippine Navy Marines Reserve Force to offer my service to those in need. Greatness is when you learn to value the people around you, especially those who need it most.
หลับอะ <laughs> พูดแล้วเราไม่ touch อะไรเลย แต่ว่าสวยหน้าตาดูน่าจะเป็นลูกครึ่งนามสกุลกอเมส น่าจะเป็นลูกครึ่งแบบทางสเปนอะไรอย่างงี้ป่ะหน้าตาสวย exotic เลยคล้ายๆโซนโซนเกสินีเกนาดอสอะสวยแต่พูดแล้วเราแบบเราหลับอะคือเขาพูดว่าเนี่ยเหมือนช่วงโควิด time นะ มันก็เป็นช่วงที่ทุกคนลำบากหญิงก็ลำบากอะไรเงี้ยเหมือนไปรับใช้กองทัพเรือแล้วก็ได้value ว่าแบบเออ ได้ช่วยคนเลยประมาณเนี้ย เราก็แบบ <sighs> หลับ <laughs> เออ ก็ ไม่รู้ว่าติดเข้ามาได้ยังไง แต่ว่าเพิ่งจัด
Philippines is ready to send a member from your community to the Miss Universe pageant.
เขาถามว่า คุณคิดว่าประเทศฟิลิปปินส์พร้อมที่จะส่งตัวแทนที่เป็น LGBT ไป Universe หรือไม่ มาฟังคำตอบของนาง
I honestly believe that our country is definitely Been in a long way in battling our fight for equality, especially for the LGBTQ
เขาบอกว่าฉันคิดว่าเหมือนประเทศเราอะสู้เพื่อสิทธิความเข้าเทียมกันมานานแสนนานโดยเฉพาะสิทธิของ LGBT community นะครับ
Plus community. Our country have been very supportive, and I definitely think that we are definitely ready to send someone, an LGBTQIA plus member, to the universe.
I know.
ฉันก็เลยคิดว่าตอนนี้ประเทศฟิลิปปินส์พร้อมที่จะส่งสมาชิกที่เป็น LGBTQ+ ไป Universe แล้ว เอ็ดไม่แน่ใจมันมีปีของนิงโสบิดาบ้าที่อังกาลาบอนเต้จากเอสปันญาเป็นตัวแทนของประเทศสเปนส่งไป Universe แต่ว่าในยุโรปอ่ะมันมีกฎหมายเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อไงเอ็ดไม่มั่นใจเอ็ดคิดว่าในฟิลิปปินส์น่าจะยังไม่มีคือก่อนอื่นอ่ะ มึงต้องเปลี่ยนคำนำหน้า ชื่อมึงจะเป็นมิสเตอร์แล้วส่งไป Universe ไม่ได้นะเหมือนเมืองไทยอ่ะคือแบบมันต้องเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อก่อนไหมถึงจะไปเป็น representative ของ ประเทศในเวที MU เพราะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคนไหนทราบอ่ะช่วยคอมเมนต์บอกเอ็ดทีว่า MU อย่างเงี้ยถ้าเป็นมิสเตอร์อ่ะไปประกวดได้ไหมเอ็ดว่าไม่น่าจะได้นะคือ ก่อนแรก first of all ประเทศที่จะส่งไปอ่ะต้องเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อ ให้ตัวแทนก่อนไหมไม่ใช่ว่าประเทศมึงยังไม่มีกฎหมายเปลี่ยน คำนำหน้าชื่อเลยแล้วมึงจะส่งมิสเตอร์ไปเอ็ดว่า MU ยังไม่น่าจะรับอันนี้คิดว่า คำตอบนาง weak ไปนิดนึงเรามาฟัง final question ของชี
As Miss Universe Philippines, things happen in your life that make you sad and uninspired. How would you be able to continue inspiring others?
เขาถามว่ามันว่าถ้าระหว่าง ที่เขาดำรงตำแหน่งมิสฟิลิปปินส์อยู่อ่ะมีสิ่งเกิดขึ้นที่ทำให้เขารู้สึกแบบเศร้าแล้วก็ไม่มีแรงบันดาลใจมายังคง เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้อย่างไรนะครับ
It is very evident that all of us went through difficulties during this pandemic, but it is also proof that we are able to rise to the occasion.
นางตอบว่ามันมีหลักฐานนะว่า คนหลายคนเนี่ย มี อุปสรรคและก็ปัญหาในช่วงของโรคระบาดแต่ว่ามันก็มี proof มีหลักฐานว่า ก็มีหลายคนที่เอาชนะมันได้
And if anything happened to me during my reign, I will not give up and inspire others.
ถ้าปัญหาเกิดขึ้นในระหว่างที่ฉันดำรงตำแหน่งฉันจะไม่ยอมแพ้
By rising to the problems that I am encountering and by inspiring them that
โดยการที่ ต่อสู้กับปัญหาที่ฉันเผชิญหน้า แล้วก็เอาสิ่งนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น ก็คือตอบดี accent ดี มีความมั่นใจสีหน้าดูดี แต่ว่าขนไม่ลุกอะ <laughs> ดูกันเอาเอง คนต่อไป Miss Universe อินเดีย คนนี้เป็นคนที่หน้าสวยมาก แต่ว่าตัวเล็ก แต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหา แต่ว่าชีเวลาที่ชีปริปากพูดออกมา Universe ต้องหยุดพูดเลยฟังแล้วแบบ โอ้ยแม่เจ้าขนลุกไปฟังกันดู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 
From a girl with fractured mental health who faced bullying and body shaming as a child to a woman who emerged like a phoenix.
สำเนียงนางจะฟังยากนิดนึงนะ เอ็ดก็ฟังวนอยู่สองสามรอบ แต่คิดว่านางพูด คือนางเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนอะคือฟังออกมาแล้วแบบ เฮ้ย จากเด็กผู้หญิงที่เคยมีปัญหาเรื่องโดนบูลลี่ โตมาเป็นผู้หญิงที่ก้าวผ่านมันมาได้อย่างนกฟีนิกซ์อะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเอง แล้วก็ยืนต่อหน้าจักรวาล อย่างภาคภูมิ อย่างมั่นใจ อย่าง gracious อย่าง proudly อะอย่างภูมิใจตัวเอง แล้วก็มีความ passionate บอกกับตัวเองว่าจะดำรงชีวิตของดิฉัน โดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะทิ้งมรดกเนี้ยให้กับคนรุ่นหลัง คือฉันฟังแล้วแบบ oh my god live by my legacy คือแบบ legacy มันแปลว่ามรดกนะ ในบริบทเนี้ยน่าจะเป็นตำนาน คือแบบจะทิ้งตำนานเลย พูดไปว่าตำแหน่งอยู่ไม่นาน แต่ตำนานมันจะอยู่ตลอดไปนะจ๊ะอีดอกทอง คือฉันฟังแล้วแบบ อันนี้แค่ open speech นะ Miss India ตายแล้ว มาฟัง final question ของ Miss India นะครับ Harnaaz Sandhu
Global warming and climate change. One day life will flash before your eyes. Make sure it's worth watching.
โอ้โหขึ้นมาแม่ก็ขนลุกแล้ว เหมือนนางพูดอุปมาอุปไมยว่าก่อนที่คนจะตายมันเป็นสำนวนนะครับเหมือนก่อนที่คนจะตายอย่างเงี้ยมันจะมีแฟลชขึ้นเขาก็จะคิดในสิ่งที่แบบผ่านมาในอดีตอะว่าแบบเออเกิดอะไรขึ้นทำอะไรไปบ้าง แล้วเขาก็เหมือนนางก็พูดเหมือนเตือนสติอะว่าแบบให้ make sure นะ ให้มองมันอย่างมีคุณค่าอะไรเงี้ย worth watching เนาะ
But this is not the life we want to watch. But climate is dying, the environment is dying.
This is not the life you want to watch. นี่มันไม่ใช่ชีวิตที่คุณอยากจะมองมัน เพราะว่าสภาพอากาศกำลังจะตาย แล้วก็สิ่งแวดล้อมกำลังจะตายนะครับ
It is one of the fiasco that us as human has done to the environment.
มันเป็นภัยพิบัตินะ fiasco มันเป็นเหมือน catastrophe แต่นางใช้ศัพท์แบบอลังการมากอีดอก ศัพท์คำนี้ไม่เคยได้ยินมานานแล้ว มันเป็นภัยพิบัติที่มนุษย์ก่อเกิดอะกับสิ่งแวดล้อม
But I think we still have time to Undo our irresponsible behavior. Earth is all what we have in common, and these small acts as individuals, when multiplied by billions, it can transform the whole world. Start now, from tonight, switch off those extra lights when not in use. Thank you.
นางบอกว่าแต่ตอนนี้นะคะ คือทุกคนยังพอมีเวลาที่จะ undo เหมือนประมาณว่าแก้ไขในสิ่งที่เราผิดพลาดสำหรับทุกคนจากหนึ่งคนสู่ล้านคนอ่ะมันก็ make big impact นะครับ เริ่มจากการปิดไฟทุกดวงที่คุณไม่ได้ใช้ตั้งแต่วันนี้ คือ accent อ่ะมันไม่เท่าไหร่แต่ดูนะขนลุกจริงๆ เพราะว่านางใช้ศัพท์สละสลวย และมีนางมี power ในการพูดในการแบบ convince คนก็คือถ้าฉันเดินเข้าไปซื้อของแล้วอีนี่ขายของอ่ะกูซื้อ เพราะว่า she มีความสามารถในการ convince เออ ให้คือตั้งแต่ฟังมานะ เราจะบอกว่าชอบใครที่สุด <laughs> มาดูคนสุดท้ายนะคะ Annchilee Scott Kemmis Thailand วะอีพวกมาเล็บแมลงแมงเม่าหลายคนว่าน้องหุ่นไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ น้องหน้าอกย่อนคอยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเขาพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าเขา real size อีดอกทอง มึงช่วยฟัง accent ของเขาด้วย แล้วก็มี Miss Universe นะครับจำไม่ได้ในปีอะไรไลล่าโลเปสนะครับ นางออกมาทวีตว่า "I don't see nothing wrong with her walk. She's walk confidently. You all are saying that her walk is bad just because you don't like her body type. How come you all applaud queens who get lipo, boob jobs, face and other enhancements, etc. etc., but can't celebrate a queen who is natural and campaign for body positivity?" ไลล่าโลเปส นางงามผิวสี ฉันไม่เห็นสิ่งผิดพลาดอะไรในการเดินของเธอเลย เพราะเธอแบบเดินอย่างมั่นใจ คุณทุกคนน่ะ พูดว่าการเดินของนางอะไม่ดี เพราะว่าไม่ชอบหุ่นของเธอ ทำไมคุณตบมือให้กับควีนนางงามที่ทำปากทำนมทำหน้าทำอย่างอื่นก็อะไรก็แล้วแต่ศัลยกรรมอย่างอื่น แต่ทำไมคุณไม่สามารถเฉลิมฉลองให้กับนางงามที่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ทำแคมเปญให้กับเรื่อง body positivity you จะไม่เฉลิมฉลองให้กับนางงามที่มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ได้ทำผ่านทางทำศัลยกรรมค่ะอีดอก เข้าใจไหม เออทำไมกูไม่ใช่ไลล่าแล้วจะโกรธอะไรคะ นั่น
Mut27 and Annchilee Scott Kemmis. Here I am, representing each and every one of you who's ever felt excluded, judged, or hurt because you don't fit into the standard.
Ann Anchilee Scott Kemmis Mut 27 ฉันมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นตัวแทนของพวกหล่อนทุกคนน่ะที่ไม่ฟิตใน standard ที่แบบว่าเหมือนโดนตัดสินโดนอะไรอย่างเงี้ย
Here today to be your voice and our young girls in celebrating individuality, uniqueness, and you. I
เพื่อเฉลิมฉลอง individuality ความเป็นปัจเจกบุคคล
see you, I hear you, and I'm here for you.
ฉันเห็นคุณ ฉันรับฟังคุณ และก็ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อคุณ
Thank you.
Ooh, amazing.
ดี
So I love, love, love this opening moment for her speech. I
หลุยยังชม
personally think that one of the strengths of Annchilee is how eloquent she is when she talks on stage. She is able to really grab people by the emotion. There are so many different ways that you can say the exact same thing.
Agree ฉัน ก็รู้สึก ว่าถ้าแอนชิ ลีเอ็ดก็รู้สึกเหมือนคุณหลุยส์ว่าถ้าแอนชิลีขายของกูก็จะซื้อเพราะว่านาง convince คนได้คำถามต่อไปนะครับคำถามรอบ5คน เอาคำถามที่เอ็ดแปลมาง่ายๆแล้วจำง่ายๆนะเขาถามว่าในฐานะของพลเมืองประชากรไทยคุณจะเตรียมการยังไงสำหรับการที่จะเปิดประเทศในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
I think we all need to get vaccinated, and we also should have the right to choose what vaccination is best for us.
ฉันคิดว่าทุกคนควรฉีดวัคซีนแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกวัคซีนตัวที่เหมาะสมกับเรา
Our bodies, because that is a liberty and that is a right.
เพราะว่ามันเป็นเสรีภาพมันเป็นสิทธิและเสรีภาพของเรา
I think having that comfort in choosing what vaccine is right for you will give people more comfort and open their hearts more to opening the country, especially if there's hesitation.
ที่เหมือนถ้าเราเลือกวัคซีนได้อย่างเงี้ยก็จะทำให้คนที่ได้เลือกวัคซีนในตัวในที่เหมาะกับคนปัจเจกบุคคลคนคนนั้นเนี้ยก็จะมีความเหมือนสบายใจในการเปิดใจที่จะเปิดประเทศสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่ซึ่งพอฟังคำตอบเนี่ยไม่ต้องเข้า top 3เลยเอ็ดก็รู้สึกว่าน้องคนนี้มงละเพราะว่าคำตอบเนี้ยมัน solid มากมันมีเหตุผลมันมีที่มามันมีที่ไปแล้วก็เป็นคำตอบที่ มันเป็นปัญหาหลักของประเทศไทยก็คือไม่มีวัคซีนตัวดีๆให้คือรัฐบาลไม่สามารถ subsidize วัคซีนดีๆที่ในประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขา offer ให้ประชากรของเขา แล้วน้องพูดใน point of view ของเขาว่าโอเคอันเนี้ยมันเป็นปัญหาคือกล้าเอาปัญหาระดับประเทศมาขยี้ในบนเวทีการประกวดนางงามที่ใหญ่ที่สุดที่มีสื่อสนใจที่สุด ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นพอนางขยี้ปัญหาแล้ว เหตุผลที่น้องเอามายกเอามาว่าโอเคถ้า คนเลือกได้ว่าเมดูน่าไฟเซอร์ คนที่อยากได้ซีโนแวคมึงก็ฉีดซีโนแวคไปอยากได้ตัว อาสตาก็ฉีดอาสตาไปอย่างเงี้ยจะทำให้คนมีความสบายใจและเปิดใจเพราะว่า at the end of the day มึงเป็นคนเลือกเองอะไรเงี้ยก็จะไม่ต้องมาแหกปากด่าคนอื่นไงด่ารัฐบาลก็ด่าไม่ได้ถ้ารัฐบาลให้ choice สำหรับประชาชนในการเลือกซึ่งน้องตอบดีมากแล้วสีหน้า น้ำเสียง accent คือทุกอย่างมัน perfect มัน valid เอ็ดก็เลยแบบตั้งแต่เอ็ดฟังคำตอบเนี้ยจบยังไม่ได้ฟัง final question ของตอน3ของเอ็ดก็ น้องมงละเพราะว่ามัน valid แล้วมันเป็นความจริงแล้วมันขยี้ปัญหาระดับประเทศได้โอเคมากๆเลยเราก็แบบมงค่ะ ฟัง final question เรื่อง climate change นะ
If you become Miss Universe Thailand 2021, certainly means that you would have a powerful voice to speak out more influentially. Climate change has been one of the most critical global issues. There's still people who do not realize that climate change is occurring and affecting all of us. How would you raise awareness and convince them on this matter? Go ahead.
ถ้าได้รับเลือกให้เป็น Mut 2021 อย่างเงี้ย เราจะมีเสียงมากขึ้นจะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่อง climate change ยังไง
Start by showing them empirical evidence because I think it's irresponsible for us to ignore empirical evidence.
เขาก็บอกว่าฉันจะเริ่มจากการโชว์หลักฐานเชิงประจักษ์เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไร้ความรับผิดชอบสำหรับคนที่จะเพิกเฉยกับหลักฐานเชิงประจักษ์
I also talk about neutralism because I think if you're neutral, you're on the side of the opposer.
เขาบอกว่าและฉันก็จะพูดเกี่ยวกับคนที่เป็นอยู่ตรงกลางที่ไม่แสดงความคิดเห็นเพราะว่าถ้าคุณไม่แสดงความคิดเห็น you ก็ on the side of the opposer ก็เหมือนแบบว่าอยู่บนฝั่ง ของฝั่งตรงข้ามอ่ะคือถ้าแปลง่ายๆเนาะก็คือสลิ่มอ่ะก็เหมือน ignorant ไม่สนใจเราอยู่ในคลาสอยู่ในชนชั้นที่สบายแล้วปัญหามึงจนก็จนไปสิอะไรเงี้ยเรื่องของมึงอะไรประมาณนั้นอ่ะก็อันนี้จริงๆคือนางขยี้เข้าไปอีกก็คือแบบอีพวกที่เพิกเฉยไม่แยแสอะไรเงี้ยที่อยู่ตรงกลางที่ไม่แสดงความคิดเห็นน่ะมึงก็เท่ากับอยู่ฝั่งตรงข้ามเข้าใจปะ
And climate change is no different. We have a moral responsibility to do what's right and to do what's right for our younger generation.
แล้วก็
So I would Our social responsibilities and moral responsibility card because it's essential for the human race to continue in a safe manner. Thank you.
I will pull out the responsibility เหมือนฉันจะเน้นย้ำเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคม ให้ลูกให้รุ่นต่อไป เพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับ มนุษยชาติที่จะ ดำรงอยู่ ในโลกที่ มีความปลอดภัย ขนลุก ตอบดีค่ะ มงไปเลยค่ะ ลงค่ะ มงลงเอ็ดดี้ค่ะ อีดอกตอบดี ที่เป็นสาย speech ของเอเชียแปซิฟิกนะ <sighs> อันดับ 4 ให้ปิ่น <laughs> เพราะว่าตอบดีแต่มันเป็นสายแบบสายประกวดนางงามอะคือตอบดีมีเหตุผลแต่ว่าก็แบบ <laughs> คือถ้านางมาขายของเอสก็แบบโอเคเดี๋ยวก่อนนะ ขอคิดดูก่อน คือยังไม่ได้ซื้อ อันดับที่ 3 ให้มิสเจแปนละกัน แต่ว่าอันนี้bias นางนิดนึง เพราะว่าเราดูนางแค่คลิปเดียวเนาะก็ให้อันดับ 3 ละกันอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆปินอาจจะชนะเจแปนนะ เรื่อง overall แต่ว่าอันนี้เน้นเรื่อง speech อย่างเดียวนะ ก็ปินอันดับ 4 แล้วก็ มิสเจแปนเอ็ดให้อันดับ 3 เพราะเอ็ดรู้ว่าพูดก็พูดดี แต่ก็ไม่ได้touch มาก แต่ก็ไม่ได้แย่อะไรเงี้ย อันดับ 2 มันสูสีมากเลยอะแต่ตอนนี้นะ ให้น้องแอนชิลีอันดับ 2 เพราะว่าน้องพูดดีมีความมั่นใจ accent ฟังง่ายอย่างงู้นอย่างนี้โอเคเลย แต่ว่าที่ให้มิสอินเดียเป็นสาย speech อันดับหนึ่งของเอเชียแปซิฟิกเพราะว่า นางเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนอะนางเอาคำแบบคำศัพท์มันสละสลวยแล้วแบบเอา ไม่รู้สิเขาพูดแล้วมันมีอะไรที่แบบโอ้โหหน้าก็สวยแล้วพูด ทั้งสองคนคือ strong มากในสาย speech แต่ว่ามิสอินเดียเขาจะมีความแบบใช้ศัพท์ยากอะ่ะมีความเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนเราฟังเราก็เลยบอกโหมัน touch ว่ะอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนประมาณแอดลีนปีที่แล้วอะ่ะเราฟังเรื่อง Final Question ของนางที่นางพูดเกี่ยวกับเรื่องชาวนา เราฟังแล้วเราน้ำตาไหลเลย เราก็เลยรู้สึกว่า นางคนเนี้ยก็เป็นเจ้าบทเจ้ากลอนเป็นสาย speech อินเดียเขาเน้นเรื่องพูดนะ คือไปต้องพูดได้แต่เอ็ดว่า น้องแอนชิลีก็มีความแบบ คิดว่าสองคนเนี้ยคือสายแข็งของทวีปเอเชียก็เราไปดูกันนะ ก็ อันนี้เรารีวิวจริงใจแบบไม่สนหีสนแต่ใดๆเนาะก็เอาเป็น my own personal opinion นะครับ ก็หวังว่า เพื่อนๆจะได้รับประโยชน์และความบันเทิงในคลิปของเอสนะครับ ในคลิปแบบไขว้กันไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงใครชอบคอนเทนต์เหล่านี้อาจจะแบบเดี๋ยวถ้าไป search เจอ ในประเทศอื่นในทวีปอื่นอย่าง Miss South Af Miss อเมริกาพวกสาย speech หนักๆเงี้ยเดี๋ยวจะเอามาไขว้ให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคอนเทนต์อย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eddy Voyage365 ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบาย
ใครชอบวิดีโออย่าลืมกด subscribe นะคะ ใครไม่กดระวังโสดตลอดชีวิตนะคะ